สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะครัวพื้นบ้านของเรานะคะ ในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ในวันนี้เราจะมาแกงจืดกันนะคะ แกงจืดหมูสับค่ะ มาดูวิธีการทำค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูของเรานะคะ หมูสับนะคะ ผสมด้วยสามเกลอนะคะ สามเกลอก็จะประกอบด้วยพริกไทยกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ หอมค่ะ อร่อยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ คำโตๆค่ะ คำโตๆใส่ไปเลยค่ะ อร่อยค่ะ หมูนี่ก็ต้องมีเทคนิคการทำหน่อยนะคะ หมูนี่ต้องใหม่นะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ต่อไป ต่อไปเราก็จะใส่ผักนะคะ แกงจืดวันนี้จะประกอบด้วยวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นสักสามสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ วุ้นเส้นนะคะ สามสิบกรัม ผักค่ะ ผักนะคะ ผักที่สำคัญของเรานะคะ นี่ค่ะ คะน้าเม็กซิกันนะคะ ห้าใบนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวค่อยปรุงค่ะ แล้วก็ผักใบหม่อนนะคะ ห้าใบนะคะ อันนี้บ้านเราปลูกเองนะคะ อร่อยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จะทำให้น้ำกลมกล่อมค่ะ นะคะ สดใหม่ค่ะ ต้องเด็ดมาจากต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคะน้านะคะ ผักเยอะนะคะวันนี้ คะน้าหนึ่งต้นค่ะ วอเตอร์เคฟนะคะ สิบยอดนะคะ วอเตอร์เคฟก็บ้านเราปลูกเองนะคะ กะหล่ำค่ะ หนึ่งกำมือค่ะ ถั่วงอกค่ะ หนึ่งกำมือค่ะ ใส่ลงไปค่ะ กินผักเยอะหน่อยนะคะ กินผักเยอะดีไหมคะ ดีค่ะ กินผักเยอะก็คือสบายท้องค่ะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แกงจืดนี่มันต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วค่ะซอสหนึ่งช้อน เพื่อทำให้น้ำกลมกล่อมนะคะ กินหยอดนะคะ พริกน้ำปลาก็ได้ค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ สำเร็จแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหมคะน้ำ อ้อ ลืมใส่ ชิมสักหน่อยนะคะ ชิมด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ ดับไฟค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ ไปกินด้วยกันค่ะ แกงจืดนะคะ วุ้นเส้นและก็ผักรวมนะคะ หลายชนิดค่ะวันนี้ อร่อยนะคะ กินผักเยอะๆ สบายท้องค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ